สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการทำสูตรแป้งโดง่ายๆนะคะ ใครจะทำเป็นขนมปังหรือว่าจะทำเป็นหน้าพิซซ่าเหมือนเราก็ได้นะคะ แป้งสูตรนี้ง่ายมากๆ สามารถปรับเปลี่ยนหน้าไปได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาบอกสูตรซอสง่ายๆ เอาไว้ทาก่อนที่เราจะลงหน้าลงไปด้วยนะคะ สูตรซอสอันนี้คืออร่อยมากๆเลยค่ะแล้วแป้งสูตรนี้นะคะ ก็สามารถอบได้ทั้งเตาอบหม้ออบลมร้อนแล้วก็ในกระทะเลยค่ะสำหรับมือใหม่นั้นทำได้แล้วก็ง่ายมากๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากน้ำนะคะ วันนี้เราใช้น้ำอุ่น 120 ml น้ำตาลทราย 8 กรัม ตามด้วยยีสต์นะคะ 1 ช้อนชา คนนะคะให้ตัวยีสต์แล้วก็ตัวน้ำตาลทรายเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งขนมปังนะคะ ลงไป 200 กรัมค่ะ ใส่เกลือตามลงไปครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนคนให้ตัวส่วนผสมเขาหนืดขึ้นประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะนวดเขาแล้วนะคะ เราจะใช้เวลานวดประมาณสัก 2-3 นาที เพื่อให้แป้งเข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะ นวดให้ตัวแป้งน้ำมันนะคะ เขาเข้ากันดีให้เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ จะใช้เวลานวดสักประมาณ 5 นาที จากนั้นนะคะเราก็จะทาน้ำมันให้ทั่วเลย หาแรปมาปิดไว้นะคะ หาผ้ามาคลุม เราจะพักแป้งจนกว่าจะขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ ระหว่างที่รอแป้งนะคะ เราก็จะมาทำซอสกัน ใช้เนยจืด 25 กรัม ตามด้วยมายองเนส 50 กรัม คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ คนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ซอสพริกลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี โรยตัวออริกาโน่ลงไปตามชอบค่ะ พักไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวซอส ตอนนี้แป้งของเราก็ขึ้นดีแล้วนะคะ วันนี้เราพักแป้งไป 45 นาทีค่ะ เนื่องจากที่นี่อากาศร้อนนะคะ แป้งเขาก็ขึ้นไวมากเลยนำแป้งของเรานะคะมานวดไล่ลมเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็จะตัดแบ่งเป็น 2 ชิ้นแบบนี้ เพราะวันนี้เราจะทำได้ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็คลึงเป็นหน้ากลมๆเรียบร้อยค่ะ เวลาขึ้นรูปนะคะ เราก็จะโรยแป้งลงไปเล็กน้อย แล้วก็นำแป้งมา 1 ก้อนแล้วรีดค่ะ เราจะรีดเขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ความหนาประมาณสัก 5 มิลนะคะ ไม่หนามากแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะนำตัวถาดแล้วก็ตัวกระดาษรองอบมารองไว้นะคะ จัดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำซอสที่เราทำไว้นะคะ ทาลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้เราจะทำหน้ามะกอกนะคะกับชีส ส่วนใครจะทำหน้าอะไรก็ได้ ตัวซอสสูตรนี้สามารถทำเป็นหมูหยองมายองเนสได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะปรับตัวซอสให้มีรสชาติเอาที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ชีสลงไปอย่างที่บอกว่าหน้าตามชอบ โรยออริกาโน่ลงไปเล็กน้อย แล้วเราก็จะนำไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ เราจะอบด้วยไฟ 200 องศาเป็นเวลา 10-13 นาทีนะคะ ถ้าใครใช้เตาอบให้ใช้ไฟ 200 องศาอบเป็นเวลา 8-10 นาทีค่ะ แล้วถ้าใครใช้กระทะให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ อบไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเขาจะสุกประมาณ 15-20 นาทีค่ะ นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตัวขนมปังนะคะหรือว่าพิซซ่าของเราออกมาได้เลยค่ะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะสำหรับมือใหม่มั่นใจเลยว่าสูตรนี้ทำได้แน่ๆ ชีสยืดๆขนมปังเขามีความนุ่มมากๆ แล้วตัวซอสก็มีความหวานนิดๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ